ถึงในผู้ป่วยที่เป็นโควิดแล้วปรากฏว่าในภาวะปกติค่ะมักจะดีขึ้นภายในระยะเวลาประมาณ 6 อาทิตย์ แต่ในบางผู้ป่วยบางคนนะคะมีลักษณะของอาการที่ยังต่อเนื่องไปมากกว่า 2 เดือนขึ้นไปนะคะ สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงเปี่ยมลาภแสงสายันนะคะ เป็นอายุรแพทย์โรคระบบทางเดินหายใจนะคะสถาบันโรคทรวงอกค่ะ longcovid ค่ะ เป็นคำจำกัดความที่เพิ่งมีการกล่าวถึงไม่นานนะคะ จะหมายถึงในผู้ป่วยที่เป็นโควิดแล้วปรากฏว่าในภาวะปกติค่ะ มักจะดีขึ้นภายในระยะเวลาประมาณ 6 อาทิตย์ แต่ในบางผู้ป่วยบางคนนะคะ มีลักษณะของอาการที่ยังต่อเนื่องไปมากกว่า 2 เดือนขึ้นไปนะคะ อันนี้ก็จะเรียกว่าลองโควิดค่ะ
ค่ะแล้วอาการเป็นยังไงคะอาจารย์
อาการของลองโควิดเนี่ยจะมาด้วยอาการคล้ายกับตอนที่เป็นโควิดค่ะ คือมีปัญหาของอาการอ่อนเพลียนะคะ คล้ายมีไข้ค่ะ ปวดเมื่อยตามข้อนะคะ หรือบางครั้งอาจจะมีภาวะไอเรื้อรังได้นะคะ ผู้ป่วยลองโควิดนะคะมักจะเจอในผู้สูงอายุค่ะ หรือว่าผู้ที่มีน้ำหนักตัวมากค่ะ เนื่องจากว่าอาจจะสัมพันธ์กับการอักเสบที่ต่อเนื่องร่วมกับผู้สูงอายุเนี่ยอาจจะมีลักษณะของอวัยวะต่างๆที่ทำงานเสื่อมถอยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อไม่สบายก็จะมีอาการ ต่อเนื่องได้นานขึ้นกว่าปกตินะคะ การเกิดลองโควิดอะค่ะเกิดจากการที่1อาจจะร่างกายเราสูงอายุค่ะมีลักษณะของอวัยวะต่างๆเริ่มเสื่อมถอยค่ะร่วมกับการที่มีการอักเสบจากการอักเสบจากการเกิดโรคโควิดทำให้ในผู้ป่วยบางรายเนี่ยค่ะมีอาการที่ต่อเนื่องยืดยาวมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นการดูแลรักษาก็คือพยายามบำรุงรักษาร่างกายให้กลับมาแข็งแรงค่ะเช่นการออกกำลังกายต่อเนื่องนะคะหรือการทานอาหารให้ครบทุกหมู่ค่ะกลุ่มพวกนี้ก็จะทำให้อาการของลองโควิดค่อยๆดีขึ้นนะคะร่วมกับความกังวลนะคะในบางภาวะบางคนเนี่ยมีความกังวลมากต่อโรคเลยทำให้เกิดปัญหาของอาการที่มากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องเชื่อมั่นค่ะว่าหลังจากที่ไวรัสหายหมดแล้วนะคะร่างกายจะค่อยๆกลับมาต่อเนื่องและดีขึ้นเรื่อยๆเองนะคะเพราะฉะนั้น การที่เราดูแลตัวเองต่อเนื่องเพิ่มกำลังใจให้กับตัวเองก็จะเป็นตัวการสำคัญ จำนวนของผู้ป่วยที่มีอาการลองโควิดค่ะตรงจุดนี้อาจจะไม่สามารถบอกได้ชัดเจนค่ะเนื่องจากว่าในผู้ป่วยที่มีภาวะสูงอายุนะคะหรือว่าน้ำหนักตัวสูงนะคะถ้าเราเป็นกลุ่มของคนไข้กลุ่มพวกนั้นเนี่ยจะเห็นว่าการเกิดลองโควิดเนี่ยเจอค่อนข้างมากค่ะอาจจะสูงได้ถึง 60-70% ขึ้นไปแต่ถ้าเราเป็นกลุ่มของประชาชนที่แข็งแรงนะคะอายุน้อยนะคะไม่มีภาวะความอ้วนนะคะก็อาจจะเจอลักษณะของลองโควิดไม่มากอาจจะเจอแค่ 5-10% นะคะเพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับกลุ่มของโรคของคนไข้แล้วก็อายุแล้วก็ตัวเบสิกของโรคของเขาอะค่ะว่าเราเป็นกลุ่มไหนนะคะถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงเราก็อาจจะมีปัญหาของลองโควิดได้ค่อนข้างสูงไปด้วยนะคะแง่ของระยะยาวนะคะลองโควิดเนี่ยเกิดจากการที่อวัยวะของเราเนี่ยค่ะมีความเสื่อมถอยอยู่แล้วเช่นในผู้สูงอายุค่ะหรือเกิดจากการที่เรามีการอักเสบที่ค่อนข้างจะมากเช่นขณะนั้นเรามีปอดอักเสบที่ค่อนข้างรุนแรงนะคะทำให้เกิดอาการของโรคโควิดนะคะโดยรวมอาการกลุ่มพวกนี้ไม่มีผลระยะยาวนะคะความเสื่อมของร่างกายก็จะเสื่อมในลักษณะที่ใกล้เคียงกับความเสื่อมเดิมที่เรามีอยู่นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราฝึกฝนร่างกายให้แข็งแรงขึ้นนะคะทานอาหารให้ครบทุกหมู่นะคะดูแลสุขภาพให้ดีขึ้นลดความเครียดนะคะอาการก็ค่อยๆจะดีขึ้นนะคะบางคนก็สามารถกลับมาปกติได้ เกือบ 100% เลยค่ะเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ไม่ต้องซีเรียสหรือกังวลนะคะถ้าเราพยายามที่จะดูแลสุขภาพให้ดีนะคะเราก็กลับมาเป็นคนไข้ปกติได้นะคะ ในผู้ป่วยที่เคยติดโควิดแล้วแล้วเกิดการกลับมาติดซ้ำนะคะโดยปกติถ้าในช่วง 3-4 เดือนแรกเนี่ยมักจะไม่มีการติดซ้ำของโควิดนะคะเพราะว่าร่างกายยังมีภูมิอยู่แต่ถ้าเราติดซ้ำเนี่ยก็มีผลทำให้ระดับภูมิของเราสูงนะคะขึ้นได้ซึ่งตัวโควิดเองเนี่ยจะเป็นตัว ทำให้เกิดภูมิเนี่ยมักจะค่อยๆหายไปหลังจาก3เดือนนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีการติดซ้ำเนี่ยระดับภูมิอาจจะสูงขึ้นแต่ว่าสุดท้ายก็จะค่อยๆลดระดับลงนะคะแล้วก็กลับมาเป็นภาวะปกตินะคะเหมือนคนทั่วไปนะคะหลังจากที่3เดือนไปแล้วนะคะ ในแง่ของการดูแลตัวเองนะคะหลังจากที่เป็นโควิดไปแล้วนะคะแล้วก็หายแล้วเนี่ยแนะนำให้เราปฏิบัติอย่างผู้ป่วยปกตินะคะคนปกติคือเราพยายามออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องนะคะที่เรียกว่าเป็นแอโรบิกนะคะคือออกกำลังกายอย่างน้อยอาทิตย์ละ 3-5 ครั้งต่ออาทิตย์นะคะโดยที่ระยะเวลาประมาณ 30 นาทีต่อเนื่องอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นตัวทำให้ ภูมิของเราดีขึ้นนะคะคุณภาพชีวิตของเราดีขึ้นนะคะร่วมกับลดความเครียดลงนะคะแล้วก็พยายามที่จะ นอนหลับให้เพียงพอนะคะทานอาหารให้ครบทุกหมู่ค่ะดูแลตัวเองแค่นี้ก็สามารถทำให้ร่างกายกลับมาเหมือนคนปกติได้เต็มที่นะคะ